สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ช่อง YouTube แพรวพราวสาวอีสานมื้อนี้พี่น้องสะอ่อนกุ้งแห้งค่ะพูนะ กุ้งกุ้งฝอยไปใส่ตุ่มมาพี่น้องมีทั้งตัวเป็นตัวตายเนาะ อัน มื้อนี้เราจะมาขัวกุ้งตัวตายนี่เราจะมาขัวไว้ค่ะพี่น้องขัวจังใดให้มันแซ่บบ่ให้เค็มเกินนะคะ แล้วก็จะมาเฮ็ดแจ่วกุ้งค่ะพี่น้องแจ่วแบบใดให้มันแซ่บ <laughs> คือเก่ามื้อนี้มีสูตรเคล็ดลับดีๆมาฝาก แต่ว่า เดี๋ยวเทื่อหน้าเนาะพี่น้องเพิ่นก็ อยากได้สูตร ส้มส้มกุ้งส้มจอมนี่ไหมคะ ส้มกุ้งจอมนี่ไหม เพิ่นอยากได้เดี๋ยวถามมาเบิ่งคลิปต่อๆไปนะคะ แต่มื้อนี้เราจะขัวไว้ซะก่อนนี่ หลาย ขัวแล้วก็เอาไปกินน้ำส้มตำได้ค่ะพี่น้อง แล้วอันนี้เราก็จะแจ่วแจ่วจั่งใดให้มันแซ่บก็ต้องติดตามก่อนอื่น พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แพรวนำเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะไปคั่วกุ้งกันเลยบัดทีนี้เนาะ มาเลยค่ะ ตั้งหม้อกระทะเรียบร้อย ติดไฟนะคะ พี่น้องอย่าเพิ่งใส่น้ำเด้อจ้ะบ่ต้องใส่น้ำเพราะว่ากุ้งเนี่ยเขาจะมี กุ้งเขาจะมีน้ำออกมาอยู่แล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะเทลงกระทะเลยค่ะ กุ้งนี้เราก็ต้องล้างให้สะอาดเด้อพี่น้อง ล้างหลายๆน้ำจ้ะ ถ้าเกิดว่ากุ้งมันยังกระเด็นอยู่ยังเต้นอยู่เราก็เอาฝาหม้อมาปิดจ้ะ เดี๋ยวรอให้กุ้งเงียบนิดนึง แล้วเราก็จะมาปรุงกันจ้ะ คิดว่ากุ้งสลบละ เดี๋ยวเราจะทำการคนให้มันลง เห็นบ่จ้ะ กุ้งเขาเริ่มเหลืองแล้วเด้ เนี่ย สีสันกำลังงามจ้ะ นี่ หลังจากนั้นเนาะเครื่องปรุงเฮากะบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาเกลือใส่ค่ะ อันนี้เกลือเนาะเฮาก็จะใส่ไปถ้ากุ้งหลายนี่ก็พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อจ้ะ มันจะใส่ช้อนหนึ่งนะคะ อันนี้กุ้งหลายอยู่ กุ้งเป็นโลพุ่นละ โลกว่าจ้ะ แล้วก็ผงนัวแล้วแต่มักเด้อค่ะ แพรพาจะใส่จัก หนึ่งช้อนกาแฟเฮา แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักหวานคือกันเด้อค่ะ มัน มันแล้วแต่ผู้มักน้ำตาลนี่ก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนพูนจ้ะ ถ้าผู้มักหวานอยากเฮ็ดกุ้งหวานก็ใส่ได้หลายจ้ะ อยากเฮ็ดกุ้งหวาน กุ้ง กุ้งฝอยหวาน นี่เห็นบ่ค่ะ น้ำตาลนี่จะดีจังนึงเด้ จะช่วยให้กุ้งเนี่ยเขาเพิ่มสีสันมันก็เหลืองขึ้นอีกจ้ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็จะ จะเคยคั่วกุ้งแล้วมันสีซีดนะคะ อันนี้ในกุ้ง เอ้ย ใน ในกล่องอาจจะบ่เท่าใดเนาะ นี่นี่พี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ นี่ สีเขาเริ่มแดงแล้วจ้ะ สีงาม ถ้ามักกินแบบ กุ้งสดๆหวานๆพี่น้องก็บ่ต้องคั่วโดน แต่ว่าอันนี้นะเราเก็บไว้กินโดน มันหลายเรากินบ่เบิดค่ะ เราจะคั่วจนน้ำเขาแบบ น้ำเหือดเลยจ้ะ น้ำแห้งเลยจ้ะ มันจะมีปลาน้อยปนมานำ นี่ สีสวยมาก สีกำลังงามค่ะ อยู่ในกล่องอาจเห็นบ่ชัดเนาะ แต่ว่าข้างนอกอะ สีเขาจะเป็นแบบ สีงามนะ สีแดงๆอะ เขาก็แดงตามธรรมชาติของเขานะคะ กุ้งช่วงนี้อาจจะโตน้อยแน่ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่น เพิ่งเก็บปลาออกไปนะจ๊ะ ดูดน้ำออกจากสาแล้ว กุ้งมันใหญ่บ่ทัน นี่พ่อไปใส่ได้มือละสองสามโลจ้ะ ก็แจกพี่น้องแน่ขายแน่เนาะ อันนี้เว้าสู่ฟังเพลินๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะรอจนน้ำมันเหือดแล้วจะมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง จะมาซิมเบิ่งว่ามันนัวส่ำใดเนาะ ตอนนี้น้ำกะ แห้งแล้วจ้ะ พี่น้องลางคนก็อาจจะสงสัยว่าเป็นหยังต้องคั่วให้แห้ง เพื่อที่ว่าจะบ่ให้น้ำในโตกุ้งน่ะเขามีปริมาณหลาย เพราะว่าเวลาเราเก็บน่ะพี่น้องมันจะ มันจะชื้นมันจะอับเฮ็ดให้เสียไวค่ะ แล้วก็เวลาเราเอาไปเฮ็ดกุ้งแห้งแม่นบ่ กุ้งแห้งที่เราคั่วแล้วเราไปตากแดดจั่งซี้ค่ะ เราก็จะแห้งไวแล้วก็มัน มันจะบ่มู มันจะบ่อับชื้นนั่นล่ะพี่น้อง เป็นการถนอมอาหารไปได้อีกยาวเลยค่ะ นี่ แห้งแล้ว นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งโตกุ้งเขา ในนี้อาจจะบ่สีสันสวยงามปานใดเนาะค่ะ แห้งแล้ว แห้งแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เพราะว่ารสชาติก็โอเคแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยไว้เลยค่ะพี่น้อง รอให้เย็นแล้วก็เข้าตู้เย็น เก็บใส่กระปุกเข้าตู้เย็นได้จ้ะ หรือถ้ามักตากแห้งก็เอาไปตากได้เลยค่ะ อันนี้มีปลาน้อยผสม มีปลาซิวน้อยผสม เรียบร้อย สีสันเขาก็จะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ มันคือแล้วแล้ว พี่น้องตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะ <laughs> เอากุ้งหวาน โอ้ยเป็นตาแซ่บแห้ง ก็หลังจากที่เราคั่วกุ้งเสร็จแล้วเนาะเราก็จะไปเฮ็ดแจ่วกุ้งค่ะพี่น้องเราจะแจ่วดิบๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาค่ะ ถึงขั้นตอนที่เราจะมาตำแจ่วกุ้งแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ กุ้งสดของเรามื้อนี้แทนแทนแทน เลือกไว้อย่างดีแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ พี่น้อง ก็เครื่องปรุงของเราก็จะมีผงชูรสค่ะ แล้วก็มีพริกป่น แล้วก็จะมีข้าวคั่วค่ะพี่น้อง อันนี้คั่วใหม่ๆหอมๆเลยค่ะ แซ่บ คันใส่ข้าวคั่วหอมๆนี้จะบอกเลยค่ะ เทคนิคพิเศษเลย อยากให้แจ่วกุ้งแซ่บนะคะ ขาดบ่ได้คือ เอ่อข้าวคั่วคั่วใหม่แล้วก็ผักแพรวนะคะ พี่น้อง ผักแพรวนี่สำคัญความหอม แล้วก็จะมีบักกอกค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีถั่ว มีหอมต้น แล้วก็อันนี้ใบอิหยังก็เนาะลืม เออก็สร้างเถาะแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง อันพริกค่ะ มาเราก็จะมาเริ่มตำกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะเราก็จะใส่ พริกป่นพี่น้อง พริกป่นนี่แล้วแต่เรามักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายเด้อพี่น้อง เอาจะใส่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนมักกินเผ็ด พี่หนุนแม่ลืมน้ำปลาแบบน้ำปลาให้แม่แน่ ลืมบอกพี่น้องว่าน้ำปลา เอาเครื่องมาบ่ครบตัวนี้ แล้วก็เฮาตำ ตำพริกแล้วเนาะค่ะ แล้วเฮาก็เอากุ้งลงเลยค่ะ กุ้งสดลงไปเลย ตำ ตำกุ้ง ตำกุ้งใหญ่ก็ได้เด้พี่น้อง กุ้งแม่น้ำ กุ้งใหญ่เฮานี่แหมค่ะ คั่ว หรือนึ่งก็ได้ให้สุกแล้วก็เอามาตำ ตำแบบเดียวกันเลยค่ะ ตำให้กุ้งเขาแหลกแหน่จักหน่อย โอ้กระเด็นกระดอนละ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ใส่ได้ย้อนอยู่พี่น้องเอ้ย เอากุ้งให้ตอนพอดีค่ะ มัก มักแบบเหนียวๆก็ได้เด้พี่น้องก็ตำให้มันละเอียดเลยค่ะ ว่ามื้อนี้เราสิบ่เฮ็ดละเอียดหลาย เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสด้วยผงชูรสค่ะ ผงชูรสเราก็ใส่นิดนึง แล้วแต่มัก มักน้อยมักหลาย มักนัวหลายก็ใส่หลายค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วหอมๆค่ะ ข้าวคั่วเราก็จะใส่จักเกือบเกือบช้อนค่ะ ลองเบิ่งช้อนหนึ่งก็ได้ แล้วแต่มัก ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลากะเอานัวนั่นล่ะ ใส่หลายเค็มดิ มักปลาร้าก็ใส่ปลาร้าก็ได้เด้อพี่น้องมันก็จะหอมจ้ะ มา ขาดบ่ได้ตัวละเนาะปลาร้าหมกแพรวพากินเนาะค่ะ นี่เลยขาดบ่ได้เลยพี่น้อง หมกแพรวพากินนะจ๊ะ หยอดลงนิดนึง เพื่อความนัวค่ะ เนี่ยตำให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะใส่บักกอกค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงสิเกี่ยวข้าวบักกอกหลายเด้ ใส่หน่วยหนึ่ง นัวให้เข้ากันนำบักกอกก่อนค่ะ มักสองหน่วยก็ได้ค่ะ มักส้มก็ใส่สองหน่วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้องซีมมือซะก่อน เดี๋ยวเด้อค่ะ ขอซีมก่อนเด้อ อืม ใส่บักกอกอีกหน่วยหนึ่ง เป็นคนมักรสชาติเข้มข้นนะคะ อันนี้แล้วแต่พี่น้องมักเลยเด้อ ผู้ลางคนบ่ใส่บักกอกก็ใส่บักนาวแทนค่ะพี่น้อง สิบอกว่าสูตรนี้ใส่บักกอกกับใบผักแพรวนี่เลิศค่ะ ผู้ใดบ่กินกุ้งดิบกะเฮ็ดสุกได้เด้อพี่น้อง และหลังจากนั้นเราก็จะซอยผักแพรวลงค่ะพี่น้อง หั่นลงไปเลยค่ะ หอมหอม ถ้าบ่ใส่บ่แซ่บเลยแจ่วกุ้ง ใส่หอมต้นลงไปจ้ะ ซอยแบบง่ายๆเลยเนาะเฮาเนาะ บ่มีพิธีรีตองบ่มีเขียงดอกจ้ะ บ้านๆเฮานี่ล่ะโซยไปโลด ช่วงนี้อาจจะบ่ได้ค่อยได้ลงคลิปเด้พี่น้อง ยากยากจังว่าจักยากจังแหน่ ยั่วบัดนี้ อ้าบักกอกสองหน่วยนี่แหมมันเข้าท่าแท้ แต่แซ่บแฮง เนี่ยตำไปตำมาแหลกเอง อืม โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า แล้วแล้วบัดนี้ แจ่วกุ้งใส่บักกอกใส่ผักแพรวพี่น้อง เรียบร้อย แซ่บมา พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า เสียงขูดครกที่เป็นเอกลักษณ์ <laughs> แล้วเราก็จะ กินกับอันนี้จ้า ผัก นี่ แซ่บๆจ้า บักถั่วค่ะพี่น้อง ถั่วบักถั่ว ถั่วแล้วก็บักพริกจ้า แซ่บเลยพี่น้องเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า นี่แหละแจ่วกุ้งเมนูเด็ดเลยค่ะ นี่พี่น้อง เฮ็ดกินได้เลยจ้ะตามสูตรนี้เลยแซ่บแน่นอนจ้ะ สีสันน่ารับประทานบ่เผ็ดหลาย จะคุยให้พี่น้องเบิ่ง อื้อหือ โอ้ เหนียวหนึบเลยอ่ะ จ้ะ อืมมาคุยกันพี่น้อง อืม น่าแซ่บ กินน้ำข้าวเหนียวกับแซ่บจ้ะพี่น้อง แผนกกินมาแล้วพี่น้อง <laughs> แผนกถ่ากิน <laughs> เอาอันนี้เปิด
นี่ยังแสตกเลยนี่ โอ้
ขัวกุ้งค่ะ
ชริม ก้อยกุ้งตีนมันนี่
สะเอิญตำเจียว
แก้วกุ้งพี่น้อง อืม อืม
เป็นไง มีผักแพรวแล้วก็ใบขิงพร้อมเด้น่ะ
อืม
ผักแพรวกับใบขิง
เนาะ
แม่น เฮ็ดแนวกินให้เพิ่นกินเลยล่ะพี่น้อง
ใบขิงฮะ
แซ่บบ่ หอมเนาะ ให้กินน้ำอยู่ล่ะคือนั่งเต็มผู้เดียวแท้
กุ้ง
<laughs> มาซิมน้ำแหน่เห็นว่าก็ได้ นะ โอ้ยแต่สะออนใบอัน
อืม
ใบนี่พี่น้องเห็นบ่ ใบผักแพรว นี่เฮาก็สิมีใบขิงพร้อม ใบขิงกินนำแจ่วกุ้งกินนำซุปหน่อไม้ก็แซ่บ คุยคุย หักบักพริกใส่เด้อ อืม
แจ่วกุ้ง แจ่วกุ้งดิบ รสชาตินัว กุ้งหน่อย
กุ้งฝอย อันนี้ใบยังก่อน ข่อยแล้วเว้าลืมชื่อ
แล้วสเม็ก
อืมผักสะเม็ก ลืมชื่อบอกพี่น้องว่าหันบอกก็บ่ถูก พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ
มาบ่ได้ดอก
ใส่บักกอกสองหน่วยได้อมื้อนี้
บ่ บ่ใส่กำปั้น
สิใส่อยู่เอาบ่
จังหน่วยใหญ่ <laughs> เนาะ
ใบขิง
ขิงแก่
อืม
ขิงตำส้มตำก็แซ่บ
อืม กินได้หลายเมนู เนาะ กินคำใหญ่บ่ได้ดอก ผักเม็ก แซ่บ คลิปนี้กะ พี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเฮ็ดคลิปส้มกุ้งให้เบิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะฮะ
เอ้า พอแล้วเดี๋ยว
พอแล้ว
ตำให้เพิ่นเบิ่งแล้วเหรอ
ตำแล้ว
โอ้
โอ้ยมาที่รุ่นเนาะเจ้าของ
บ่
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะเราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ